กลับเข้าสู่ช่วงที่ สอง ของ Most News นะคะ ในช่วงนี้ค่ะ เรื่องราวของ Most World ที่เกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์
ค่ะ
เทคโนโลยี แล้วก็นวัตกรรมที่เกิดขึ้นในรอบโลกใบนี้ เราจะหยิบยกมาพูดคุยกันในช่วงนี้ค่ะสองเรื่องราววันนี้ที่น่าสนใจนะคะ เรื่องแรกเป็นเรื่องของการที่จะนำเสนอเครื่องคัดแยกเซลล์มะเร็งของสัตว์เป็นฝีมือของคนไทยจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาติดตามกันค่ะ
ค่ะ
รวมถึงนะคะณวันนี้ค่ะมีการเปลี่ยนแปลงทางเคมีใน ดี เอ็น เอ ของหนอนจิ๋วซึ่งอาจจะเป็นผลแล้วก็เป็นคำตอบที่สำคัญว่าทำไมมนุษย์นั้นสามารถที่จะไปใช้ชีวิตอยู่บนยานอวกาศที่อยู่นอกโลกได้ เจ้าหนอนจิ๋วตัวนี้มีความสามารถพิเศษอย่างไร
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันทั้งหมดนี้ติดตามได้ในช่วงนี้กับ Most World ค่ะ เริ่มต้นด้วยเรื่องราวแล้วก็ฝีมือความสำเร็จของคนไทยก่อนเลยนะคะกับเครื่องคัดแยกเซลล์มะเร็งสัตว์โดยฝีมือคนไทยค่ะสำหรับอุปกรณ์คัดแยกเซลล์มะเร็งนี้นะคะจะมีลักษณะดังต่อไปนี้ค่ะทางด้านซ้ายนั้นจะเป็นหลอดบรรจุสารละลายสองหลอดนะคะที่ต่อเข้ากับเครื่องปั๊มสำหรับฉีดสารด้วยอัตราที่เหมาะสมค่ะสำหรับสารชีวภาพแต่ละชนิดโดยหลอดหนึ่งนั้นเอาไว้ใช้สำหรับใส่ของเหลวจากสัตว์และอีกหนึ่งหลอดนะคะสำหรับใส่สารละลายลดความข้นและความหนืดค่ะเมื่อสารละลายทั้งสองหลอดนั้นผสมกันเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะทำการไหลวนอยู่ในท่อขนาดเล็กซึ่งผลิตขึ้นจากแผ่นโพลิเมอร์ใสที่ลอกลายจากแม่แบบแผ่นซิลิคอนค่ะแล้วก็นำไปประกบบนแผ่นกระจกกลายเป็นแผ่นสไลด์ใสที่ส่องผ่านกล้องจุลทรรศน์ได้ค่ะและด้วยแรงของดีนที่เกิดขึ้นต่างกันไปนะคะตามขนาดอนุภาคหรือว่าขนาดเซลล์ค่ะทำให้เซลล์นั้นแยกไปตามท่อที่มีขนาดต่างกันโดยเซลล์ขนาดเล็กจะถูกแยกออกไปก่อนนะคะแล้วก็เซลล์หรือว่าอนุภาคแต่ละขนาดนั้นก็จะไหลเข้าสู่หลอดฉีดยาที่ต่อเข้ากับปลายท่อซึ่งสัตวแพทย์นั้นก็จะนำเซลล์ที่แยกออกมานี้ค่ะไปทำการศึกษาในระดับขั้นต่อไปนอกจากนี้นะคะในระหว่างที่ของเหลวไหลวนอยู่ในท่อทางสัตวแพทย์ยังมีการศึกษาในเรื่องของพฤติกรรมของเซลล์ต่างๆบนแผ่นสไลด์ได้ผ่านกล้องจุลทรรศน์ที่ต่อเข้ากับเครื่องคอมพิวเตอร์ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ทางจุฬานะคะได้มีการเปิดตัว เครื่องที่จะไปคัดแยกเซลล์มะเร็งในสัตว์ ซึ่งเป็นผลงานวิจัยของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนั่นเองนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นถือว่าเป็นผลงานของคนไทยครั้งแรก
ค่ะ
แล้วก็เป็นก้าวแรกนะคะ ในเรื่องของการคัดแยกอนุภาคเรียงตามขนาดได้ตามต้องการนั่นเองค่ะ ตั้งเป้าว่าจะใช้คัดแยกเซลล์เดี่ยวของสัตว์ออกมา เพื่อที่จะศึกษาพฤติกรรมการแพร่กระจายของเซลล์มะเร็งนั่นเองค่ะ แต่ก็ยังต้องพัฒนานะคะ ให้เซลล์นั้นมีชีวิตรอด
อืม
ระหว่างการคัดแยกนั่นเองนะคะ คาดว่าน่าจะได้ผลสำเร็จภายใน หนึ่ง ปีนี้นะคะ นอกเหนือจากนี้ค่ะ ทางท่านรองศาสตราจารย์สัตวแพทย์หญิง ดรอัจฉริยาไสลสูตรนะคะ ท่านเป็นหัวหน้าหน่วยปฏิบัติการวิจัยโรคมะเร็งในสัตว์เลี้ยงภาควิชาพยาธิวิทยา
ค่ะ
คณะสัตวแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ ท่านเผยผลงานการพัฒนาอุปกรณ์คัดแยกเซลล์มะเร็ง
อืม
ภายในงานประชุมวิชาการคณะสัตวแพทย์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครั้งที่ สิบสี่ ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งจัดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบ เมษายนที่ผ่านมานะคะ ที่ Royal Paragon หรือว่า Paragon Hall นั่นเองนะคะ
ค่ะ
ซึ่งก็ต้องบอกว่าในงานครั้งนี้นี่นะคะ ก็มีอุปกรณ์คัดแยกเซลล์มะเร็งดังกล่าวนะคะ ถูกออกแบบโดยคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ ซึ่งในตามโจทย์ของคณะคณะสัตวแพทย์นี่นะคะ ก็บอกว่าใช้ชิปที่ผลิตขึ้น
ค่ะ อืม
โดยศูนย์เทคโนโลยีไทยไมโครอิเล็กทรอนิกส์หรือว่า ที เมค นั่นเองค่ะ
ค่ะ
ที เอ็ม อี ซี นะคะ ซึ่งเป็นศูนย์เทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์และคอมพิวเตอร์แห่งชาติมารวมกันด้วย หรือว่า
ค่ะ
เน็กเทค ค่ะ ในสังกัดสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ สวทช
ค่ะ
ในการทำงานนี้นะคะ ก็เป็นอุปกรณ์คัดแยกเซลล์ เอ่อ ทั้งสองเนี่ยอาศัยชิปที่มีช่องรับของเหลวอย่างที่แนนได้เล่าไปตอนต้นนะคะ
ค่ะ
ว่าเป็นของเหลวจากสัตว์และสารละลายลดความข้นหนืดนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ซึ่งใช้ปั๊มฉีดเพื่อควบคุมอัตราการไหลของของเหลวลงไปในช่องดังกล่าวนั่นเองค่ะ
ค่ะ
จากนั้นนะคะ เมื่อของเหลวนั้นผสมกันก็จะไหลไปตามท่อที่เป็นขดเป็นวงๆนี่นะคะ
อืม
แล้วก็มีทางแยกสำหรับคัดแยกอนุภาคเซลล์หรือขนาดต่างๆถึง
ค่ะ
สิบ ทาง
อืม
ของเหลวที่ผ่านมานะคะ ก็จะผ่านการคัดแยกแล้วก็ไหลเข้าไปในหลอดฉีดยาสำหรับเก็บตัวอย่างเพื่อไปศึกษาต่อว่าพฤติกรรมของเซลล์นั้นเป็นอย่างไรบ้าง
ค่ะ
แต่ว่าสิ่งที่ต้องทำตอนนี้ก็คือไม่ให้เซลล์นั้นตายระหว่างการคัดแยกกันนะคะ ทางท่านรองศาสตราจารย์ก็ยังพูดต่อด้วยในเรื่องของการพัฒนาอุปกรณ์ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ซึ่งทางด้านของรองศาสตราจารย์สัตวแพทย์หญิงดรอัจฉริยานะคะ ก็ได้พูดถึงเรื่องนี้อย่างต่อเนื่องค่ะ ว่าเรื่องของการพัฒนาอุปกรณ์คัดแยกเซลล์มะเร็ง มีจุดเริ่มต้นมาจากโจทย์ของทางสัตวแพทย์ที่ต้องการจะศึกษาในเรื่องของเซลล์เดี่ยวอย่างที่พี่ฟลุกได้พูดไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ว่าในร่างกายนั้นจริงๆแล้วเนี่ยมีเซลล์อยู่หลายเซลล์ แต่ทางสัตวเอ่อทางสัตวแพทย์ค่ะ อยากจะรู้ว่าเซลล์ของสัตว์ตัวใดนะคะ ที่ทำให้เกิดการแบ่งตัวผิดปกติ หรือว่าเป็นการแพร่กระจายเรื่องของมะเร็งค่ะ ทางด้านผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรอลงกรณ์พิมพินนะคะ จากภาควิชาวิศวกรรมเครื่องกลคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ก็มีการพูดถึงแล้วก็อธิบายถึงแนวคิดในการออกแบบอุปกรณ์ในครั้งนี้นะคะว่า ได้รับโจทย์จากทางสัตวแพทย์ค่ะ ที่ต้องการอยากจะศึกษาเรื่องของชีวภาพของเซลล์ ดังนั้นจะต้องไม่ใช้แรงกระทำภายนอก ที่ทำให้เกิดผลกระทบทางชีวภาพของเซลล์ จึงใช้แรงกลค่ะที่มีผลต่อเซลล์น้อยที่สุดทางทีมวิจัยนะคะได้ใช้หลักการไหลจุลภาค หรือเรียกว่าไมโครฟลูอิดค่ะ โดยปล่อยให้ของเหลวนั้นไหลผ่านท่อโค้ง ซึ่งทำให้เกิดแรงดีนที่เกิดเนื่องจากการไหลหมุนวนในหน้าตัดท่อโค้งนั่นเองค่ะ ซึ่งทางด้านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรอลงกรณ์ก็อธิบายเพิ่มเติมนะคะว่า ในส่วนของแรงดีนนั้นจะช่วยแยกเซลล์ขนาดต่างๆได้ค่ะ เนื่องจากว่าจะเกิดแรงดีนที่แตกต่างกันไปตามขนาดของเซลล์หรือว่าอนุภาคที่มีอยู่ ซึ่งขนาดของเซลล์นั้นมากแล้วก็มีขนาดประมาณ สี่สิบ ไมครอน จึงไม่สามารถที่จะใช้แรงจากภายนอกเพื่อทำการคัดแยกเซลล์ออกมาได้ ส่วนขนาดหน้าตัดของท่อโค้งนั้นก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ คูณ ห้าร้อย ไมครอนค่ะ จึงไม่สามารถที่จะสร้างได้ด้วยเทคโนโลยีปกติ เพราะฉะนั้นจะต้องพึ่งพาในส่วนของเทคโนโลยีที่มีชื่อว่า ที เมค นั่นเองค่ะ
ค่ะ นอกเหนือจากนี้นะคะ ทางด้านวิสรุตศรีพุ่มไข่นะคะ เอ่อ เป็นหนึ่งในทีมวิจัยจากทีม เม็กซ์ นะคะ ได้อธิบายค่ะถึงการพัฒนาชิปว่าจะต้องมีแม่แบบ
อืม
โดยใช้เทคโนโลยีอะไรก็ได้ แต่ว่าต้องสร้างให้ได้ขนาดเล็ก และก็ตรงตามแบบที่ต้องการ
ค่ะ
ซึ่งทาง ที เม็กซ์ นี้นะคะ ก็มีความเชี่ยวชาญในด้านการผลิตแผ่นซิลิคอนเวเฟอร์ค่ะ แล้วก็ได้นำมาประยุกต์ใช้ในการทำชิปขนาดเล็กนั่นเองนะคะ โดยในขั้นตอนการผลิตนั้นก็ต้องเป็น เอ่อ สำหรับอุปกรณ์คัดแยกเซลล์นี้ได้ใช้โพลิเมอร์ที่ชื่อว่า พี ดี เอ็ม เอส
ค่ะ
ซึ่งเป็นโพลิเมอร์ที่ไม่เป็นพิษ และมีความใสเทลงไปบนแม่พิมพ์ค่ะ
อืม ค่ะ
ซึ่งเป็นแผ่นซิลิคอน จากนั้นนะคะก็ลอกออกมาแล้วก็ประกบกับกระจกค่ะ
ค่ะ
จึงได้ชิปที่มีร่องให้ของเหลวนั้นไหลผ่านได้
อืม
อันนี้ก็เป็นการร่วมมือกันในการพัฒนาอุปกรณ์ดังกล่าวนะคะ นอกจากนี้ค่ะทางท่านรองศาสตราจารย์สัตวแพทย์หญิง ดรอัจฉริยานะคะ ก็ระบุว่าการคัดแยกอนุภาคเม็ดของพลาสติกขนาดต่างๆ ได้ผลดีค่ะ
ค่ะ
โดยเป้าหมายต่อไปนั่นก็คือการคัดแยกเซลล์จริงให้มีชีวิตรอดอยู่ได้ซึ่งจากการทดลองในเซลล์สุนัขที่ผ่านมานั้นก็ยังพบว่าเซลล์นั้นแตก
อืม ค่ะ
แล้วก็ตายในระหว่างที่คัดแยก
อืม
เนื่องจากว่าเซลล์ที่แยกออกมาจากร่างกายนั้นก็มีสภาพที่อ่อนแอมาก
ค่ะ
ไม่ทนต่อแรงที่ใช้ในการคัดแยก และอีกหนึ่งเป้าหมายนั่นก็คือการทำหลุม
ค่ะ
ที่จะรองรับเซลล์เพื่อศึกษาพฤติกรรมของเซลล์หลังจากการคัดแยกได้ทันที โดยคาดว่าน่าจะใช้เวลาประมาณ หนึ่ง ปีถึงจะเห็นผลได้อย่างเป็นรูปธรรมนั่นเองค่ะ
ค่ะ นี่คือหนึ่งตัวอย่างของความร่วมมือกันของหลากหลายหน่วยงานนะคะ ในเรื่องของการนำองค์ความรู้มา brainstorming มาพูดคุยกัน แล้วก็พูดถึงตัวงานวิจัยในการพัฒนา นี่เป็นเพียงหนึ่งตัวอย่างที่ทำขึ้นมาเพื่อที่จะช่วยเหลือชีวิตของเพื่อนมนุษย์ อันนี้อาจจะเป็นสัตว์สี่ขาหรือว่ากี่ขาก็แล้วแต่นะคะ
ค่ะ
แต่ถ้าหากว่าผลการ ทดลองในครั้งนี้ประสบผลสำเร็จขึ้นมาจะเป็นความภาคภูมิใจแล้วก็เป็นความยิ่งใหญ่เป็นวิวัฒนาการทางด้านการแพทย์สำหรับสัตว์เล็กๆต่างๆเหล่านี้หรือว่าสัตว์ใหญ่ก็ตามนะคะประสบผลสำเร็จอย่างแน่นอนเพราะว่านี่คือผลงานที่เกิดขึ้นโดยฝีมือของคนไทยค่ะและเชื่อว่าในอนาคตข้างหน้าก็จะมีการปรับเปลี่ยนแล้วก็มีการต่อยอดอาจจะทำให้เกิดกระบวนการในเรื่องของเครื่องคัดแยกเซลล์มะเร็งสำหรับมนุษย์ก็ได้
อืม ค่ะ ก็เป็นไปได้นะคะ
ก็มีความเป็นไปได้สูงนะคะและอีกหนึ่งเรื่องราวค่ะที่เราจะนำมาพูดกันในวันนี้เคยได้ยินคำว่าจิ๋วแต่แจ๋วกันอยู่แล้ว
ค่ะ
มีหลากหลายเรื่องราวหรือว่าแม้กระทั่งเรื่องของพริกเล็กเอ่อเม็ดเม็ดเม็ดพริก
เม็ดเล็กๆค่ะ
พริกขี้หนู ที่เล็กจริงแต่ว่าเผ็ดมากวันนี้เช่นเดียวกันเราหยิบเรื่องราวของเจ้าหนอนจิ๋วตัวหนึ่งนะคะที่นำไปใช้ในส่วนของกระบวนการการทดลองถ้าหากว่าประสบผลสำเร็จนะคะต้องบอกว่าหนอนตัวนี้อาจจะมาช่วยกู้โลกก็ได้
ค่ะ ค่ะ เพราะว่าหนอนตัวนี้จะต้องทำหน้าที่เดินทางไปสำรวจอวกาศด้วยนะ
ใช่ค่ะ
นะคะ เราไปดูกันดีกว่าค่ะ หนอนตัวนี้มีชื่อว่าอะไรบ้าง เขาบอกว่าการเปลี่ยนแปลงทางเคมีใน
ค่ะ
ดี เอ็น เอ ของหนอนจิ๋วอาจจะเป็นตัวช่วยสำคัญต่อการเดินทางสำรวจอวกาศก็เป็นไปได้ค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ
นักวิจัยนะคะกำลังทดลองการเปลี่ยนแปลงทางเคมีในพันธุกรรมของหนอนที่ชื่อว่า ซี อิลิแกน นั่นเองค่ะเพื่อที่จะศึกษานะคะผลกระทบต่อสุขภาพของมนุษย์อวกาศในระยะยาว
ค่ะ อืม
หนอนจิ๋วขนาดนี้นะคะ ยาวเพียงแค่ไม่กี่มิลลิเมตรนะคะ
ค่ะ
เรียกว่า ซี อิลิแกน มันจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่ตัวใสๆไร้กระดูกสันหลัง
อืม ค่ะ
และมักจะถูกนำไปใช้ในการทดลองทางชีวการแพทย์ เนื่องจากว่าเขามีอายุแค่ประมาณ สอง สัปดาห์แล้วเขาก็จะตายลง
ค่ะ
นะคะ และที่สำคัญค่ะ ทำไมถึงต้องมาทดลองเพื่อเปรียบเทียบกับมนุษย์ เพราะว่าเขามี ดี เอ็น เอ ที่คล้ายคลึงกับมนุษย์ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน ก็เลยนำมาทดลองแล้ว
อืม ค่ะ
วงจรชีวิตของเขาสั้น ก็เลยจะต้องตายไปภายใน สอง สัปดาห์ ไม่น่าจะสร้างความเสียหายสักเท่าไหร่
ก็ถือว่าเป็นสัตว์ที่อุทิศตนอุทิศชีวิตของตัวเองเพื่อมวลมนุษยชาตินะคะเพราะว่าถ้าหากว่าทราบถึงเรื่องของความเป็นมาเป็นไปในส่วนของ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ดี เอ็น เอ ที่มีความคล้ายคลึงกับมนุษย์ไม่แน่ในอนาคตข้างหน้านักวิจัยนักพัฒนาก็อาจจะนำไปต่อยอดในแง่มุมต่างๆนะคะซึ่งทางด้านมหาวิทยาลัยเดลาแวร์ค่ะมีนักวิทยาศาสตร์นะคะที่ช่วยการพัฒนาอุปกรณ์เลียนแบบสภาพเกือบไร้แรงโน้มถ่วงโลกค่ะเพื่อที่จะนำมาใช้ทดสอบว่าเจ้าหนอนที่มีชื่อว่าซีอิลิแกนนั้นปรับตัวได้อย่างไรนะคะถ้าหากว่าเขาจะต้องไปอาศัยอยู่ในสภาวะที่ไร้น้ำหนักเหมือนกับว่ากำลังลอยอยู่ในห้วงอวกาศค่ะทางด้านทีมนักวิทยาศาสตร์ก็ได้บอกนะคะว่าให้คุณลองนำกล่องพลาสติกใสมาหนึ่งใบใส่น้ำเข้าไปเกือบเต็มค่ะแล้วก็ใส่ของลงไปหนึ่งชิ้นหลังจากนั้นก็ทำการปิดฝาเมื่อวัสดุที่ใส่ลงไปในน้ำกำลังเคลื่อนที่ลงไปเกือบจะแตะที่ก้นกล่องให้คุณพลิกกล่องลงในทันทีนะคะวัสดุชิ้นนี้ค่ะก็จะเคลื่อนที่กลับลงมาแล้วก็ก่อนที่มันจะแตะที่ก้นกล่องก็พลิกกลับไปกลับมาอีกครั้งเหมือนกับเป็นกระบวนการของการทดสอบสภาวะไร้น้ำหนักที่อยู่ในกล่องใสที่มีน้ำปนอยู่เล็กน้อย
ค่ะ ค่ะ เหมือนกับห้วงอวกาศ
อืม
นะคะ คือการทดลองนี้จะทำการเลียนแบบ
ค่ะ อืม
การทดลองเอ่อเหมือนสภาพไร้น้ำหนัก
ค่ะ
บนห้วงอวกาศค่ะ นักวิจัยก็เลยอธิบายว่าการพลิกกล่องไปมาแบบนี้เป็นการสร้างสภาวะลอยตัวแบบอิสระ
อืม
คล้ายๆกับสภาพไร้น้ำหนักเหมือนกับการโคจรของดาวเทียมที่อยู่รอบโลก
ค่ะ ค่ะ
ในขณะที่หนอนซีอิลิแกนเนี่ยนะคะ ก็ตกอยู่ในสภาพที่ลอยขึ้นแล้วก็ลงตลอดเวลา
อืม
นะคะ ในลักษณะที่เอ่อเลียนแบบสภาพภาวะไร้น้ำหนัก
ค่ะ
ของอวกาศในห้วงอวกาศทีมนักวิจัยก็คอยสังเกตค่ะ แล้วก็ถ่ายภาพของตัวหนอนบนหน้าจอมอนิเตอร์
อืม
สังเกตไปสังเกตมาเนี่ยนะคะ เขาบอกว่าเป็นภาพที่มองผ่านกล้องจุลทรรศน์
ค่ะ
เมื่อครบ หนึ่ง สัปดาห์นะคะ ทีมนักวิจัยก็นำตัวหนอนออกมา จากอุปกรณ์เลียนแบบเมื่อกี้อย่างที่เราบอกไปนะคะว่าเขาอยู่ได้ สอง สัปดาห์พอหนึ่งสัปดาห์ผ่านไปปุ๊บเอาหนอนออกมาค่ะ
ค่ะ
หนอนนั้นก็จะเลียนแบบสภาพหรือสภาวะไร้แรงโน้มถ่วงนั่นเองค่ะ
ค่ะ
ทีมนักวิจัยนะคะจึงได้เตรียมสารเคมีไว้ในขวดทดลอง เพื่อใช้การทดสอบในการหาการเปลี่ยนแปลงทางเคมีใน
อืม
ดี เอ็น เอ ของตัวหนอน
ค่ะ
ที่เรียกว่า Epigenome นั่นเองค่ะสำหรับตัว
ค่ะ
Epigenome นี่นะคะก็จะเป็นการปรับเปลี่ยนได้ตามอิทธิพลของสภาวะแวดล้อม
อืม
หรือว่าเปลี่ยนแปลงทางเคมีใน ดี เอ็น เอ ถ้าอธิบายง่ายๆให้คุณผู้ชมเข้าใจนั่นก็คือหนอนนั้นมีการเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อให้อยู่รอดนั่นเองค่ะ
ค่ะ ปรับสภาพให้เข้ากับบรรยากาศที่อยู่รอบข้าง ถ้ายังนึกภาพไม่ออกก็เหมือนจิ้งจกเปลี่ยนสีที่อยู่บนฝาผนัง
ค่ะ คล้ายๆค่ะ
นั่นก็คือเป็นการปรับเปลี่ยนในส่วนของ ดี เอ็น เอ บางชนิดที่สามารถจะเปลี่ยนแปลงสีเพื่ออำพรางตัว เช่นเดียวกันเจ้าหนอนซีอิลิแกนตัวนี้ ถามว่าทำไมนักวิทยาศาสตร์ถึงให้ความสนใจในการที่จะไปสังเกตพฤติกรรมการใช้ชีวิตในสภาวะไร้แรงโน้มถ่วงของโลก ถ้าหากว่าประสบผลสำเร็จ ณ วันนี้มีโครงการต่างๆมากมายที่อยู่ในโลกใบนี้ที่อยากจะให้มนุษย์นั้นโดยเฉพาะมนุษย์อวกาศได้ทำการออกไปศึกษายังนอกโลก ไปดูว่าดาวดวงอื่นๆที่อยู่รอบโลกเรานั้น เขามีวิธีการมีวิถีชีวิตอย่างไร และที่มีความเชื่อกันว่าน่าจะมีมนุษย์ต่างดาวอยู่นั้น เป็นคำตอบที่ถูกต้องหรือจริงเท็จมากน้อยแค่ไหน ผลการทดสอบในครั้งนี้อาจจะช่วยเหลือแล้วก็บอกได้ว่าวิธีการปรับตัวของมนุษย์หลังจากนี้เป็นต้นไป เราควรที่จะใช้ชีวิตอย่างไรในสภาพของสภาวะไร้น้ำหนักนั่นเองค่ะ
อืมนะคะก็เพื่อความเป็นอยู่ของมนุษย์นั่นเองค่ะ นอกเหนือจากนี้นะคะทีมวิจัยนะคะก็ยังเน้นศึกษาในเรื่องของ Epigenome ที่เปลี่ยนแปลงเนื่องจากการปรับตัวในสภาวะไร้แรงโน้มถ่วงนี้นะคะเขาก็กล่าวว่าเมื่อตัวหนอนนั้นอาศัยอยู่ในน้ำหรือว่าในของเหลว
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
การเปลี่ยนแปลงใน Epigenome นั้นเกิดขึ้นจากการปรับตัว เพื่อให้เขานั้นอาศัยอยู่ในน้ำได้
อืม ค่ะ
และยังคงตัวอยู่ได้อย่างเดิม เพื่อให้เขาอยู่ได้อย่างสบายๆหมายความว่าอยู่รอดปลอดภัยไม่ว่าจะพลิกไปพลิกมา
ก็ให้อยู่รอดปลอดภัย ค่ะ
ไร้แรงโน้มถ่วงหรือว่าไร้น้ำหนักเองเขาก็อยู่ได้เหมือนที่เคยอยู่
ค่ะ
แล้วก็ให้อยู่ให้เหมือนกับสิ่งแวดล้อมปกติ นั่นหมายความว่าตัวหนอนนั้นปรับตัวจนรู้สึกเองได้ว่าสิ่งแวดล้อมที่มันไร้แรงโน้มถ่วงหรือไร้น้ำหนักนั้นเป็นสิ่งแวดล้อมปกติไปเสียแล้ว
อืม ค่ะ
ทีมนักวิจัยนะคะก็ยังพบอีกค่ะว่า หนอนรุ่นของลูก
อืม
หมายความว่าหนอนที่ไปถูกปรับตัวแล้วเนี่ยนะคะ
คุณพ่อคุณแม่มาเจอกัน <chuckles> แล้วมีลูกออกมา
ในในกล่องไร้น้ำหนัก
ค่ะ
แล้วก็ไปมีลูกหลังจากนั้น
ค่ะ
นะคะ รุ่นลูกเขาสามารถอยู่ได้เลย มีการปรับตัวในรุ่นของลูกเลยทันที
อืม ก็เรียกว่าคุณสมบัติพิเศษที่ได้รับการถ่ายทอดทางพันธุกรรมจากคุณพ่อและคุณแม่หนอน
ค่ะ
ทำให้คุณสมบัติและคุณภาพของเจ้าหนอนรุ่นลูก รวมไปถึงรุ่นหลาน รุ่นเหลน รุ่นหลิน รุ่นโหลน รุ่นหลุน
ไปเลย
มีคุณภาพที่ดีมากกว่าเดิม คือมากกว่ารุ่นบรรพบุรุษนั่นเอง
หมายความว่าเขาอาจจะไม่ต้องปรับตัว
ใช่
เมื่ออยู่ในสภาพไร้น้ำหนัก
อันนี้คือสิ่งที่น่าสนใจ เพราะว่านักวิทยาศาสตร์น่าจะค้นหาในส่วนของ ดี เอ็น เอ ว่าตัวใดที่สามารถจะทำให้สภาพร่างกายร่างของหนอนเนี่ยปรับสภาพแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ได้ตามปกติ นั่นหมายถึงว่าถ้าหากว่าค้นพบได้ จะนำไปเป็นคำตอบให้สำหรับนักอวกาศ นักบินอวกาศ หรือว่าคนที่จะต้องขึ้นไปอยู่บนยานอวกาศ ในเรื่องของสุขภาพร่างกาย คือทำยังไงให้สุขภาพร่างกายนั้นปรับตัวอยู่ในโหมดปกติ แล้วก็พร้อมที่จะทำงานได้อย่างมีความสุข อันนี้น่าสนใจมากๆนะคะ
ค่ะเพราะว่า
ถ้าหากว่าประสบผลสำเร็จ
ถ้าเราย้อนไปตั้งแต่ทีแรก เราได้บอกคุณผู้ชมไปว่าทำไมถึงต้องเป็นหนอน ซี อิเลแกน เนื่องจากว่าเขามี
อืม
ดี เอ็น เอ คล้ายๆกับมนุษย์ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นนักวิจัยนะคะก็เลยต้องทำการวิจัยว่าหนอนเนี่ยเปลี่ยนแปลงด้วยจีโนมตัวไหน
ใช่แล้วค่ะ อืม
หรือ ดี เอ็น เอ ตัวไหนที่มีการเปลี่ยนแปลงและปรับสภาพ เพราะฉะนั้นมนุษย์เองก็น่าจะใช้ดีเอ็นเอตัวนั้น
ค่ะ มีความคล้ายคลึงกัน
แล้วก็มีความคล้ายคลึงกันในการปรับตัวแล้วอยู่ได้
อืม
แล้วก็คงจะต่อยอด อันนี้คือสิ่งที่คาดเดา
ค่ะ
แล้วคงจะต่อยอดไปถึงการที่ว่าเมื่ออนาคตข้างหน้าเราไม่มีที่จะอยู่ และเราจะปรับตัวอย่างไรถ้าจะต้องไปอยู่ในอวกาศ
อืม
หรือจะทำให้ร่างกายเราสุขภาพดีอย่างไร นี่คงเป็นการค้นคว้าเพื่อที่จะเป็นผลตอบแทนหรือว่าผลผลลัพธ์ในสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตบนโลกใบนี้นะคะว่าเราอาจจะอยู่บนโลกใบนี้ไม่ได้
ค่ะ ในอนาคตข้างหน้า ค่ะ
ต้องอยู่ในห้วงอวกาศ เราควรจะต้องปรับตัวอย่างไรในรุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นเหลน
โอ้ เราจะยังหายใจอยู่ไหมนะ
<laughs> นะคะ
เราจะต้องแฮชแท็กแล้วบอกว่าโลกนี้อยู่ยากมาก
นะคะ เราก็จะต้องอยู่กันต่อไปนะคะ
<chuckles>
แต่ว่าก็ต้องบอกไปค่ะว่าที่นักวิจัยและนักวิทยาศาสตร์พยายามทำอยู่ก็เพื่อมวลมนุษยชาติว่าจะอ่ยู่ต่อไปได้อย่างไรนะคะ
ค่ะ ใช
ถ้าเกิดว่าเราจะต้องอยู่ในสภาพไร้น้ำหนัก
ค่ะ
หรือว่าไร้แรงโน้มถ่วงก็คงจะต้องเป็นคำตอบให้หากันต่อไปค่ะและนี่ก็คือเรื่องราวที่เรานำมาฝากใน
ค่ะ
Most World ค่ะ ช่วงหน้า Most World ดีรออยู่ค่ะ